เดี๋ยววันนี้เราจะพามาแต่งกิ่งแล้วก็โยงกิ่งทุเรียนนะคะ ต้นนี้ เดี๋ยวมาดูก่อนเราจะเอากิ่งไหนออกบ้างนะคะ อันดับแรกกิ่งที่เป็น กิ่งต่ำนะคะ เนี่ยที่อยู่ ชิดติดกับดินตรงนี้นะคะ เราควรจะเอาออกนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นตัวนำโรคขึ้นไปนะคะ เราจะตัดออก ตัดเราก็ควรจะเว้นระยะห่างออกมาประมาณ หนึ่งนิ้วนะคะ เพื่อที่จะให้แผลเขาสมานพอดี ค่ะแล้วก็กิ่งที่สองประเภทที่สองที่ควรออกก็คือเป็นกิ่งเทียมนะคะ กิ่งเทียมเวลาเราสังเกตเนี่ย มันจะมีรอยบุ๋มตรงนี้นะคะ เห็นไหมมีรอยบุ๋มใต้ท้องกิ่ง เราก็ตัดออกไปเลย แล้วก็กิ่งประเภทที่สามคือกิ่งที่ ออกมาจากท้องกิ่ง นะคะดูอย่างเช่นกิ่งนี้นะคะเราก็จะเอาอันนี้ออก ออกมาจากท้องกิ่ง แล้วก็กิ่งที่มันไม่ได้รับแสง เราต้องการที่จะสร้างท้องกิ่งนะคะ เราก็ตัด อันนี้ทิ้งไปเลย นี่ ถ้าเราตัดออกไปปุ๊บ นะคะ อาหารมันก็จะถูกส่งมากิ่งหลักกิ่งเดียว ก็จะทำให้กิ่งมันขยายใหญ่ขึ้นนะคะ เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราก็จะโยงกิ่งลง ให้ได้ทรงนะคะ เพื่อที่จะสร้างท้องกิ่งอันนี้ออกมา เราก็ตัดทิ้งไปเลย เนาะ เนี่ยอย่างอันเนี้ย เราจะสร้างท้องกิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปเสียดายนะคะ เดี๋ยวเขาก็ออกแตกออกมาใหม่ นี่อันนี้เป็นกิ่งเทียม แล้วก็ตัดทิ้งไป นี่นะคะ ทิ้งไปเลย นี่นะคะ เราจะแต่งประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้เชือกฟางนะคะอันนู้นเราเตรียมเชือกฟางมาแล้ว เราจะโยงกิ่งนะคะ เราจะใช้ผูกจากตรงปลาย แล้วก็ไปผูกรั้งไว้กับตรงโคนต้นนะคะ เพื่อเราจะจัดทรงของกิ่งให้เขามีความตากออกแบบนี้ พร้อมที่จะแขวนลูกในอนาคตนะคะ ถ้าเราไม่ไม่โยงตอนนี้กิ่งมันก็จะแข็ง พอกิ่งแข็งมันก็จะตั้งขึ้นห่อต้นอย่างนี้นะคะ พอกิ่งนี้ตั้งขึ้นกิ่งต่อไปก็จะห่อตามตามมันไป มันจะแขวนลูกไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องดัดตั้งแต่กิ่งเขายังอ่อนๆอยู่นะคะ เดี๋ยวดัดเสร็จแล้วจะให้ดูนะคะ เราจะผูกเชือกตรงนี้ แล้วก็ไปรั้งกับตรงโคนต้นนะคะ นี่นะคะเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ โดยเราจะใช้เชือกฟางนะคะ เลือกตำแหน่งที่เราจะผูกตรงปลายกิ่ง แล้วก็ผูกรั้งไว้กับโคนต้นนะคะ นะคะ กิ่งเขาก็จะตากออกในลักษณะแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะแขวนลูกไว้ในอนาคต นะตำแหน่งตรงนี้ก็คือเราจะเอากิ่งออกทั้งหมดเลย นะคะ ก็จะเป็นตำแหน่งของท้องกิ่งทั้งหมด ทุเรียนนะคะต้นนี้อายุประมาณสิบเดือน ก็เริ่มที่จะแต่งกิ่งแล้วก็โยงกิ่งได้แล้วนะคะ แล้วก็ส่วนต้นนี้มีการขลิบยอดไว้แล้วด้วยนะคะ นะตรงนี้ขลิบไว้ อันนี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็นยอดแทน เพราะฉะนั้นกิ่งข้างก็จะขยายได้ค่อนข้างไวนะคะ ลองไปทำดูเนาะเนี่ยแล้วอย่างเงี้ยมันก็คือถ้าเราแต่งไว้อย่างเงี้ย ก็คือจะโปร่งนะคะ โรคแมลงก็จะไม่ค่อยเป็นนะคะ แล้วเวลาเราฉีดยาฉีดอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะฉีดง่ายแล้วก็ไม่เปลืองด้วยนะคะ โอเค